สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 39 33 และมาตรา 40 นะครับ ในเรื่องของวันที่เขาจะโอนเงินเยียวยาในรอบที่ 2 วันไหนบ้าง เราลองมาดูกันนะครับ ในผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ใน 9 กลุ่มกิจการพื้นที่ 13 จังหวัด ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนนะครับ ได้รับเงินเยียวยาอีกคนละ 2,500 โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับเลขบัตรประชาชนในวันที่ 27 28 กันยายน 64 นี้นะครับ ส่วนนายจ้างในมาตรา 33 9 กลุ่มกิจการพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน ในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกับเมื่อกลุ่มที่1เนี่ยนะครับ จะได้รับเงินเยียวยาจากนายจ้าง เยียวยานายจ้างตามจำนวนลูกจ้างหัวละ 3,000 ไม่เกิน 200 คน สูงสุด 600,000 บาท เงินจะเข้าบัญชีในวันที่ 20 ถึง 30 กันยายน 64 ต่อมาผู้ประกันตนมาตรา 39 ในพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน จะได้รับเงินเยียวยาอีกคนละ 5,000 เงินเข้าบัญชีวันที่ 21 กันยายน 64 ผู้ประกันตนมาตรา 40 พื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน จะได้รับเยียวยาอีก 5,000 เงินเข้าบัญชี 22-23 กันยายน 64 ผู้ประกันตนมาตรา 40 พื้นที่ 19 จังหวัดที่สมัครขึ้นทะเบียนสมบูรณ์แล้วในระหว่าง 4-24 สิงหาคม จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 ในวันที่ 20-21 กันยายน 64 สำหรับชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา จะได้รับเงินเยียวยารอบ 1 และบวกรอบที่ 2 รวมเป็นเงิน 10,000 บาท ในวันที่ 28 กันยายน 64 นะครับ ครับและนี่ก็คือวันที่เขาจะโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนทั้ง 3 กลุ่มนะครับ ในมาตรา 33 39 และมาตรา 40 ในการเยียวยารอบที่ 2 นะครับ